ขออนุญาตครับ
ครับ
เราขายบุหรี่ไฟฟ้าเหรอ
ครับ
เนี่ย ผมมาตาม การร้องเรียนที่อำเภอ
ครับ
นะครับว่าทางร้านเราเนี่ยนะครับมี การบริการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
นะครับ โหแล้วใช่หมดเลยเหรอ
ครับ
ขายมานานยัง
สัก5-6 เดือนนะครับ
เป็นการปลดลบ
เครื่องบุหรี่ไฟฟ้า
อ๋อเขาขายที่นี่เลยเหรอคะ
ครับผม
สาธารณสุข
ปกครอง ทางอำเภอเขามาจับ
ตรงนี้มันก็ไปใหญ่แล้วนะมันแยกได้
โอ้โห ตัวเร่งได้ตัวนี้กดสูบ
อืม
นะครับ
เขาสูบยังไงคะคือสูบทางนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ก็สูบตรงนี้ครับ กดนี้กดตรงนี้กดตรงนี้ปุ๊บก็สูบได้เลย
อ๋อ
ไอตัวนี้คือสามารถเติมได้
เติมได้ตัวนี้เติมได้ครับ
อ๋อเป็นอิเล็กทรอนิกส์ป่ะ
เติมคู่กับน้ำยานี่ครับน้ำยา
น้ำยาพวกนี้เติมอย่างนี้เข้าไปอย่างนี้ครับ
ก็คือเอาถอดหัวตัวนี้มาหมุนใส่ตัวนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่เติม
ครับ
เอาเติมลงไปเอาน้ำยาเติมลง
อ๋อหรือว่าเอาเทลงไป
ตัวนี้มันจะมีเติมตรงนี้ครับ
ไปในนี้ เติมตรง
เติม ตรงนี้ครับ
เติมใส่ที่ใสๆนี่ครับ
ใส่ตรงนี้ครับ
มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในอ่ะ
มันจะเป็นปริมาณขึ้น
มันจะมาขึ้นตรงนี้เนาะเสร็จแล้วก็หมุนเก็บเข้าไป
อ๋อ
นะครับ
แล้วไอตัวนี้มันทำหน้าที่อะไร
ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะมี
สูบ
อ๋อ
เร่งความแรงเร่งแบตเตอรี่มันนะครับตั้งแต่5มิลลิแอมจนถึง70มิลลิแอม
แสดงว่ามันใส่น้ำยา
อ๋อเพราะฉะนั้นน้ำยามันก็อยู่แค่บนหัวตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้พอกดปุ๊บพอกดใช่ไหมครับจะสูบก็กดตัวนี้ขึ้นไปปุ๊บก็จะสูบได้เลย
อ๋อมันใส่ได้นิดเดียว
เนาะตัวนี้จะเป็นตัว ตัวนี้ราคาไม่ต่ำกว่า
อืม
2,000 กว่าบาท
เฉพาะฐานนี่ใช่ไหมคะ
ตัวนี้ตัวขอเรียกว่าบุหรี่ไฟฟ้าตัวนี้
ทั้งหมดนี่เนาะ
2,000 กว่าบาท
อืม
แต่ถ้าน้ำยานี่ประมาณ 200
นะครับ น้ำยานี่ก็อยู่นะ100 200แล้วแต่กลิ่นแล้วแต่สีครับ
แค่ฐานมันจะตัวนี้
ครับ ตัวนี้เป็นแอมของมันเป็นแบตเตอรี่ของมันที่เร่งความแรงของมันลองดูได้ครับจับ ตัวนี้เป็นตัวเร่งนะครับเห็นไหม ตัวนี้เป็นตัวเร่งกดเบาลงเร่งขึ้นได้แล้วตัวนี้กดสูบ
อืม
ไอตัวนี้เหรอไอตัวนี้คือตัวใส่ข้างบนนี่เหรอ
ใช่ตัวนี้เป็นหัวอีกอันหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
อ๋ออัน น่าจะประกอบกับตัวนี้ครับพี่ น่าจะประกอบกับตัวนี้
กับตัวนี้
อันใช่ไหมคะ
ในซองเป็นอย่างนี้ครับ
ก็คือสูบได้เลย
อืมอ๋อนั่น
สูบได้เลยครับ
อันนี้คือเขาใช้แบตเตอรี่เหมือนกันเหรอคะ
ใช้ครับกดแบตเตอรี่เหมือนกันเนาะ
ในแสดงว่าในนี้มันมีแบตเตอรี่อยู่แล้ว
ตัวนี้เห็นไหมมี USB เห็นไหมครับสามารถเสียบได้หรือตัดได้
อ๋อ ค่ะ
เนาะแล้วก็กดแล้วก็สูบ เด็กเขาจะรู้วิธีสูบของเขาเองนะครับแต่เราไม่ต้องแนะนำแล้วกัน เนาะว่าเห็นเป็นภาพ ครับขึ้นมาได้กี่หรอ
ใช่ค่ะ
ผมมาแม่ ผมมาแม่ครับ คือมันเหตุผลจากการร้องเรียน